ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กะเช้านี้พอดีมาวัดที่ครับผม แบบง่ายๆก่อนนะครับ คือที่แรกบ่าวโชคซื้อหม่องนี้นะครับ เป็นทางเข้าครับหม่องนี้เนาะ หม่องนี้มันจะเป็น 4 เมตร บัดนี้หินกองนี้ว่าสิเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันดันยากครับ ครับ ก็เลยขอลุงนะครับ ลุงเพิ่นเป็นนี่ครับ เจ้าของที่ไร่อ้อยนี่แหละครับนี่ เพิ่นก็มีที่อ้อยหม่องนี้จักไร่ลุง 8 หรือ 10 นี่แหละ ประมาณนี้แหละ เพิ่นก็เลยแบ่ง ขอแบ่งเพิ่นอีก 2 เมตรครับ นี่ครับ วัดออกมาแล้ว วัดออกมาหม่องนี้ คือหม่องนี้ผมก็สามารถขี่รถผ่านได้เนาะครับเนาะ นะครับ ก็ขอลุงเพิ่น พอดีเพิ่นก็ใจดีอยู่ครับ เพิ่นว่าผมบ่มีทางเข้าเนาะครับเนาะ หม่องนี้มันก็ออกยากเนาะครับนี่ เพิ่นก็เลยวัดออกมาอีกนะครับ จาก 4 เมตรเป็น 6 เมตรครับผม ทั้งเบิดก็ซื้อ 30,000 ครับผม แม่นบ่ลุง
แม่น
ครับผม ก็ซื้อ 30,000 นะครับ ก็เดี๋ยวเวลาล่างวัดมากะนี่ครับ วัดตามที่บ่าวโชคมาร์กไว้นี่แหละครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนเก่านะครับ สวนใหม่บ่มีทางเข้าครับ คากองหินครับ ก็เลยว่ากองหินเอาไว้ล่ะครับ พี่น้อง เอาไว้เขียนป้ายนะครับ เป็นป้ายสวนผักหวานป่าบ่าวโชคหยังประมาณนี้แหละครับ พี่น้อง หม่องนี้ก็ทางเข้าครับนี่ ปักหลักไว้แล้วนะครับนี่ รถก็สิเข้าได้นะครับหม่องนี้ จาก 4 เมตรก็เป็น 6 ครับ บาดนี้ นี่ครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับ เช้านี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดตนะครับ ทางเข้าสวนบ่าวโชคครับ บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง อันนี้ครับ เสียว่าก็เสียดายครับพี่น้องนี่ เสียดาย กะรถไถเพิ่นบ่กล้าดันนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่นก็ย้านรถเพิ่นเสียหายนะครับ เป็นหินก้อนใหญ่แล้วก็ต้องใช้แมคโคร แมคโครก็บ่าวโชคว่าบ่คุ้มนะครับ เอานี่แหละครับ เอาไว้นี่แหละ เอาไว้เป็นเขียนป้ายเขียนหยังนะครับ ติดป้ายชื่อสวนนะครับ แล้วก็เป็นหม่องนั่งเล่นก็ได้นะครับ พี่น้อง ประมาณนั้น ปลูกดอกไม้รอบๆนะครับ อันนี้ครับ เช้านี้ก็พาพี่น้องมาครับ มาเบิ่ง มาอัปเดตทางเข้าสวนครับ ซื้อ 6 เมตรครับ 6 เมตร ซื้อในราคา 30,000 นะครับ ขายให้ 30,000 6 เมตร ยาวก็ประมาณ 15 เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนที่บ่าวโชคปลูกต้นมะขามเทศเพชรนนไทยครับ นะครับ ก็กำลังเจริญเติบโตครับ ก็อาจจะเบิ่งบ่ทันได้ชัดเจนปานใดนะครับ ต้นยังน้อยอยู่นะครับ ได้จัก 2-3 เดือนนี่ก็สิได้เบิ่งได้ชัดเจนขึ้นนะครับ พี่น้อง ครับ เนื้อที่ 1 ไร่ครับพี่น้อง สวนผักหวานป่าบ่าวโชค ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ